ตอนนี้รถลงมาสู่พื้นดินแล้วนะครับ นี่จะให้เพื่อนๆดูหัวแหนบครับ เราตัดแล้วไม่ต่ำนะครับนะฮะ รูดได้สบายเลย นี่ไม่ต่ำแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัดไล่ระดับหัวแหนบใหม่ครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ เราปรับแต่งเพื่อไม่ให้หัวแหนบต่ำนะครับ ถ้าเกิดว่าหัวแหนบต่ำเวลาเราบรรทุกของเนี่ยแหนบก็ลงมาอีกนะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่5เนี่ยก็จะลงมาอีกเยอะนะครับ ดังนั้นถ้าเราตัดไล่ระดับหัวแหนบน้อยจะทำให้หัวแหนบนั้นจิ้มดินนะครับ หัวแหนบจะต่ำ คันนี้เราก็ปรับแต่งให้ใหม่เลยนะครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ ทรงก็กึ่งย่อนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่ากำลังสวย นี่จะให้ดูทรงรถครับ ตอนนี้รถเสร็จเรียบร้อยแล้ว คันนี้ใส่ยางเบอร์หน้าหนานิดนึงนะครับ เป็นทรงสวยเลย ทรงเน้นใช้งานครับ นี่จะให้ดู รถอยู่ทรงประมาณนี้นะครับ เอาละนะฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบหรือว่าจัดทรงรถนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามาที่อู่ปาริชาติของเราได้นะครับ อู่ปาริชาติเพลาลอยยินดีต้อนรับครับ เวลาปรับแต่งไปแล้วอยู่ประมาณทรงนี้ แล้วก็หัวแหนบเขาก็จะสวยนะครับ ลูกค้าใส่ยางหน้าหนามากนะครับ สวยเลยนะฮะกลมอมซุ้มล้อสวยเลยนะครับ คันนี้เขาปรับแต่งมาแล้วนะครับ วางเพลาลอยมาแล้ว เราแค่จัดแหนบให้ใหม่นะครับ ลูกค้าอยากจัดแหนบใหม่เราก็จัดให้ครับ หัวแหนบจะได้ไม่ต่ำ ล้อก็สวย คันนี้ใช้ล้อ 15 นะครับ ทรงนี้เลย ให้ดูครับ นี่ครับ ระดับหัวแหนบของเราจะอยู่ประมาณทรงนี้ โอเค ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเสริมแหนบนะครับ จัดทรงรถก็มาที่เราได้นะครับ เสริมแหนบจะบรรทุกกี่ตันบอกเราได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์เลยนะฮะ แอดไลน์มาที่เบอร์โทรศัพท์ของเราได้เลยนะครับ